ท่านผู้ชมครับกลับมาพบกับคุยเฟื่องเรื่องดวงดาวในช่วงที่2นะฮะยังอยู่กับอาจารย์วันธิดาสงขาวและก็อาจารย์สุภัสสร สีงาม ทั้งสองท่านเป็นกรรมการเป็นอาจารย์อยู่ในสมาคมโหราศาสตร์นานาชาตินะฮะมูลนิธิพระอุดมศิลคุณเสริมสุวัฒโนนะฮะ กำลังพูดคุยกันถึงชาวราศีมังกร นะฮะยังค้างอยู่ที่ดาวอังคารกับดาวพระศุกร์นะฮะเดี๋ยวก่อนอื่นเรามาฟังกิจกรรมของคนในวงการโหราศาสตร์ครับเชิญครับ
ค่ะ สำเร็จเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะท่านผู้ชมหนังสือดีนะคะมีไว้คู่บ้านนะคะคู่กาย นะคะเจาะลึกดวงเมืองวิเคราะห์ดวงคนนะคะกระจ่างชัดทั้ง12ราศีการงานการเงินความรักสุขภาพรู้จังหวะดวงเพื่อพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสนะคะโชคดีตลอดปีระกานะคะดวงเมืองดวงคน 2560 โดยท่านอาจารย์ดร.พิญโยพงษ์เจริญนายกสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติและท่านอาจารย์ฟองสนานจามรจันทร์นะคะมีจำหน่ายแล้วนะคะหรือติดต่อที่สมาคมโหราศาสตร์นานาชาตินะคะหรือติดต่อตามเบอร์หน้าจอได้เลยนะคะแล้วก็ โครงการเผยแพร่ความรู้สู่ประชาชนนะคะสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติมูลนิธิสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติมูลนิธิพระดมศิลคุณเสริมสุวัฒโนและชมรมโหรสตรีนานาชาติแห่งประเทศไทยนะคะโดยท่านอาจารย์ดร.พิญโยพงษ์เจริญนายกสมาคมโหราศาสตร์นานาชาตินะคะและข่าวดีนะคะสำหรับท่านผู้สนใจนะคะที่จะเรียนหรือศึกษาวิชาโหราศาสตร์ไทยฟรีนะคะตอนนี้เปิดแล้วนะคะศึกษาอบรมฟรีรุ่นใหม่นะคะไม่มีค่าใช้จ่ายแต่อย่างใดนะคะ ทุกๆวันอาทิตย์ตั้งแต่เวลา 15 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาสถานที่ก็โรงอาหารโรงเรียนวัดราชนัดดาหลังพระพรามหาเจษฎาบดินทร์ถนนราชดำเนินกลางตัดกับถนนมหาชัยแขวงบวรนิเวศเขตพระนครกรุงเทพนะคะถ้าหากท่านว่างวันจันทร์นะคะก็สามารถเรียนวันจันทร์นะคะเวลา 14 นาฬิกาถึงเวลา 17 นาฬิกาสถานที่ก็ห้องสมาคมโหราศาสตร์สถานที่ก็ห้องสำนักงานสมาคมโหราศาสตร์นานาชาตินะคะหรือติดต่อตามเบอร์หน้าจอได้เลยนะคะเวลา 14 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกานะคะอันนี้นะคะแล้วก็อีกกิจกรรมหนึ่งนะคะระดับประเทศนะคะอันนี้เปรียบเทียบกับปัจเจก ระดับประเทศนะคะระดับปัจเจกบุคคลซึ่งเป็นสิ่งเล็กๆมีการเปิดศึกษาอบรมโหราศาสตร์ชะตาบ้านเมืองนะคะทุกๆวันอังคารตั้งแต่เวลา 13 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกาหลักสูตร 6 เดือนนะคะโดยท่านอาจารย์ดร.พิญโยพงษ์เจริญนายกสมาคมโหราศาสตร์นานาชาตินะคะท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านวิชาโหราศาสตร์มากว่า 40 ปีนะคะและท่านก็เป็นผู้ได้รับรางวัล Great Astrologer of Asia 2011 ในการประชุมนักโหราศาสตร์ระหว่างประเทศนครคัลกัตตาประเทศอินเดียนะคะณสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติสาขาบางขุนนนท์นะคะเลขที่ 48/58 ถึง 59 ถนนบางขุนนนท์ปากซอย 2 วัดใหม่ยายแป้นตรงข้ามตลาดบางขุนนนท์นะคะตรงนี้หรือติดต่อตามเบอร์หน้าจอได้เลยนะคะแล้วก็ขอเชิญท่านผู้ฟังท่านผู้ชมนะคะท่านผู้สนใจศึกษาวิชาโหราศาสตร์ไทยฟรีนะคะทุกๆวันพุธ โดยท่านอาจารย์ดร.ปิญโญพงษ์เจริญนายกสมาคมโหราศาสตร์นานาชาตินะคะตั้งแต่เวลา 15 นาฬิกาถึงเวลา 17 นาฬิกานี้ก็สาขาบางขุนนนท์นะคะแล้วก็ทุกๆวันพฤหัสนะคะเวลา 13 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกาก็มีการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนวิชาโหราศาสตร์เปรียบเทียบนะคะเวลาแล้วก็หลังจากนั้นเวลา 15 นาฬิกาถึงเวลา 17 นาฬิกาก็มีการเปิดอบรมวิชาโหราศาสตร์โดยใช้คัมภีร์จักรทีปนีนะคะ ผู้อบรมก็โดยท่านอาจารย์ดร.พิญโญพงษ์เจริญนายกสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติท่านผู้ฟังท่านผู้สนใจที่อยากจะเรียนอยากจะศึกษานะคะก็สามารถติดต่อตามเบอร์หน้าจอได้เลยนะคะหรือไปที่สมาคมได้เลยค่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็สรุปแล้วเนี่ยเรามีกิจกรรมก็คือ
แล้วก็ ค่ะ
นะฮะ
มีเรียนฟรี
ส่งเสริมแล้วก็เผยแพร่
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
นะฮะให้การศึกษาอบรม
ค่ะ
ในเรื่องของโหราศาสตร์นะฮะซึ่งมีสำนักงานอยู่ทั้งหมด3 สาขานะฮะใกล้ตรงไหนไปตรงนั้นสะดวกตรงไหนไปตรงนั้นก็มีที่วัดราชนัดดา
ค่ะ 3ที่ ค่ะ ค่ะ
นะฮะวัดราชนัดดาแล้วก็ที่โครงการป้อมปราบศัตรูพ่ายแล้วก็ที่บางขุนนนท์ซึ่งเพิ่งเปิดใหม่
โครงการ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อาจารย์วธิดามีอะไรอีก
อันนี้มีกิจกรรมค่ะกิจกรรมวันนักโหราศาสตร์ครั้งที่
ครับ
3 ประจำปี 2560 นะคะวันอาทิตย์ที่ 14 พฤษภาคม พุทธศักราช 2560 สมาคมโหราศาสตร์นานาชาติมูลนิธิสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติมูลนิธิพดุงศรีละคุณเสริมสุวัฒโนและชมรมโหรสตรีนานาชาติแห่งประเทศไทยนะคะก็ขอเชิญท่านผู้ฟังท่านผู้ชมนะคะร่วมกิจกรรมวันนักโหราศาสตร์ครั้งที่ 3 นะคะในวันอาทิตย์ที่ 14 พฤษภาคมเวลา 8 นาฬิกาถึงเวลา 21 นาฬิกา 30 นาทีนะคะโดยมีกิจกรรมดังนี้นะคะมีพิธีการไหว้ครูและครอบครูนะคะแล้วก็ภาคบ่ายก็มีพิธีมอบวุฒิบัตรแด่ผู้สำเร็จการศึกษาอบรมวิชาพยากรณ์นะคะแล้วก็มีการกล่าวสดุดีโหรเหของโลกมีการจัดการสัมมนาทางวิชาการนะคะและสำหรับภาคค่ำนะคะก็มีการเลี้ยง มีงานเลี้ยงมีบันเทิงด้วยนะคะณหอประชุมหน่วยบัญชาการกำลังสำรองกรมการรักษาดินแดงบริเวณสวนเช่าเชษ ตรงข้ามวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามวัดโพนะคะด้านทิศตะวันออกเยื้องพระบรมมหาราชวังเขตพระราชวัง แขวงพระราชวังเขตพระนครกรุงเทพค่ะหรือติดต่อตามเบอร์หน้าจอได้เลยนะคะค่ะ
ครับ
ขอเชิญค่ะ
วันนักโหราศาสตร์เนี่ยก็มีความสำคัญ
ค่ะ
นะฮะนักโหราศาสตร์ก็จะได้สำนึก นะฮะ
ค่ะ
สำนึกใน ปณิธาน
ค่ะ
นะของคนในวงการโหราศาสตร์
ค่ะ
นะในการที่จะนำวิชาเนี่ยมาใช้ เพื่อจรรโลงสังคม
ค่ะ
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 นะฮะ ก็ทำให้สังคมเนี่ยรู้อนาคต
ค่ะ
นะฮะรู้
วางแผน
แล้วก็
ค่ะ
ดำเนินชีวิต
รู้รักรู้สามัคคี
นะฮะอยู่เย็นเป็นสุขนะฮะรำลึกถึงพระคุณของ
ค่ะ ของคุณครูบาอาจารย์
ครูบาอาจารย์นะฮะเลยเอาวัน
ทุกๆท่าน
แรม5 ค่ำ
ค่ะ
นะเดือน6เนี่ยเป็นวันนักโหราศาสตร์
ค่ะ
นะเป็นวันที่ท่านอัญญาโกณทัญญะ
ยาโกธัญญา
ค่ะ
ซึ่งในขณะนั้นเนี่ยอายุยังเป็นหนุ่มน้อยวันนั้นเถอะ
ค่ะ
นะฮะอายุเกือบ20 ปี
ค่ะ
นะฮะพยากรณ์เจ้าชายสิทธัตถะ
ค่ะ
นะพยากรณ์เป็นคติเดียวด้วย
ค่ะ
ค่ะ
นะว่าเจ้าชายราชโอรสเนี่ย จะต้องออกบวชสถานเดียว
เท่านั้น
แล้วก็จะสำเร็จอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ
ค่ะ
เป็นศาสดาเอกของโลกแล้วก็สั่งสอนเวไนยสัตว์
ค่ะ
ค่ะ
ให้รู้ตาม
ค่ะ
นะฮะเรากลับมาที่ราศี
มังกรค่ะ
มังกร
มังกรตะกี้พูดถึงเรื่องดาวพระศุกร์ว่าศุกร์เนี่ยเป็นอุด
ค่ะ
ใช่ค่ะ
เป็นอุดคือสูงนะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
มีอิทธิพลสูง
ค่ะ
นะพระศุกร์เนี่ยเป็นสุภเคราะห์
ค่ะ
ค่ะ
ให้ผลทางด้าน เงินทอง
ค่ะ
ค่ะความรัก
นะทรัพย์สมบัติ
ค่ะ
ความสวยงาม
ความรัก
ค่ะ
ความรัก
ค่ะ
การสมรส
ค่ะ
นะฮะสุขสามดังนี้จักเจริญยิ่งยศแห่
ค่ะ
หากว่าชาติต่ำต้อย
ค่ะยกให้เสมอ
ให้
ยกให้เสมอพองนะและพระศุกร์นี่ไม่ได้อยู่องค์เดียว
พงษ์ ค่ะ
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 นะยังอยู่กับใคร
อยู่ข้างๆ
อังคาร
พระอังคารเอาจะส่งผล
ค่ะ
ยังไงใครจะอาสาอธิบาย
อาจารย์แอนนาตอบไป
ค่ะ
อาจารย์แอนนา
เลยค่ะ
ค่ะ
ออกรบอาจารย์
ก็
ค่ะ
ค่ะก็พระศุกร์เนี่ยได้ตำแหน่งมหาอุดนะคะมหาอุดคือสูงส่งนะคะคือยิ่งใหญ่นะคะพระศุกร์เนี่ยเป็นสองเจ้าเรือนนะคะเป็นเจ้าเรือนที่5เรียกว่าปุตตะนะคะปุตตะ สหัชชะเพราะฉะนั้นเนี่ยคน ราศีมังกรก็จะได้สมาคม กับบุตรบริวารคนที่อายุน้อยกว่านะคะ บุตรบริวารนะคะสังคมสมาคมกับญาติพี่น้องได้เดินทางไกลได้ติดต่อนะคะได้สังคมเยอะและการคู่มิตรอยู่ตรงไหนเยอะตรงนั้นเพราะฉะนั้นตรงนี้ญาติก็เยอะการติดต่อก็เยอะการสังคมการสมาคมก็เยอะด้วยนะคะแล้วว่านะคะพระศุกร์อีกเจ้าเรือนหนึ่งเป็นเจ้าเรือน กัมมะนะคะเจ้าเรือนกัมมะภพที่10นะคะก็เรียกว่ากัมมะสหัชชะกัมมะคือตำแหน่งหน้าที่การงานนะคะความรับผิดชอบของคนราศีมังกรนะคะเพราะฉะนั้นกัมมะสหัชชะก็งานนะคะก็มาอยู่ก็ได้ติดต่อเรื่องงานด้วยนะคะญาติพี่น้องด้วยมาร่วมกันนะคะ ก็ได้สังคมกันเรื่องงานมีการแก้ไขปัญหากันนะคะได้ติดต่อกันเรื่องงานนะมากขึ้นเพราะฉะนั้นการพบปะเจอผู้คนนะคะทุกเพศทุกวัยนะคะก็เยอะไปตามด้วยนะคะแต่อังคารเพราะว่าเยอะเนี่ยตรงนี้มีคู่มิตรคือพระอังคารนั่นเองพระอังคารเป็น3เนี่ยเรียกว่าพระอังคารเบียนลัคนานะคะเมื่ออังคารเบียนลัคนาเนี่ยก็ต้องระมัดระวังนะคะ การก่อเกิดการสังคมการสมาคมการติดต่อของคุณเนี่ยไม่ว่าจะเป็นบุตรบริวารก็ดีไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานก็ดี การแก้ไขปัญหาหรือการสังคมอะไรก็แล้วแต่นะคะที่คุณจะต้องติดต่อกันคุณก็ต้องระมัดระวังความเสียหายด้วยนะคะ มาตรฐานของอังคารเนี่ยที่อยู่ที่ราศีมีนเนี่ยได้ตำแหน่งจุลจักรเพราะฉะนั้นเหน็ดเหนื่อยนะคะเหน็ดเหนื่อยต้องต่อสู้ต้องดิ้นรนเพราะฉะนั้นเนี่ยอังคารเป็นโทสะจริตนะคะ โทสะจริตก็คือความวู่วามการมีอารมณ์ขุ่นข้องหมองใจนะคะการขาดซึ่งความยับยั้งชั่งใจนะคะการคิดไม่ทันคิดไม่ถึงนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังนะคะในการใช้อารมณ์ในการติดต่อของคุณเนี่ยนะคะ เป็นไปได้ก็มีสติเข้าไว้นะคะแล้วก็ ยายผ้าอังคารออกฤทธิ์มากนะคะเพราะฉะนั้นการที่ไม่ให้อังคารหรือว่าไม่ให้ดาวบาปพระเคราะห์ออกฤทธิ์มากเพราะฉะนั้นคุณจะต้องเป็นไงคะ มีสติแล้วก็ยับยั้งชั่งใจการคบหาการแก้ไขงานของคุณต้องอยู่ในมาตรฐานที่ว่าใช้ในเรื่องของหลักวิชาใช้เหตุใช้ผลนะคะถ้าไม่รู้ก็ต้องปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่นะคะก็จะเป็นในเรื่องของ
ครับ
การดีนะคะอาจารย์
เอาอย่างนี้สรุปง่ายๆเลย
ค่ะ
เนี่ยพระศุกร์นี่ให้คุณ
ค่ะ
ใช่
ตามมาตรฐานของดวงดาวคือเป็นอุด
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็อยู่ในภพที่3เป็นปทุมเกณฑ์
ค่ะ
ใช่
นะฮะแล้วเกิดมีพระอังคารมาร่วม
ค่ะ
ศุกร์นะฮะ พระอังคารย่อมให้คุณกับพระศุกร์
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะเพราะนั้นพระศุกร์อยู่ในภพที่3นะฮะ
ค่ะ
ตะกี้บอกว่าจะได้สมาคมกับเด็กๆเนี่ยมีสิ่งใหม่ๆเข้ามาสมาคม
ค่ะ มีความรัก
นะนอกจากนั้นแล้วก็ได้รับงานด้วยนะ
ค่ะงาน
ใช่
เนี่ยเพราะมาจากกรรมะ
ใหม่ๆ ค่ะ
ค่ะ
คือการงานเพราะนั้นก็มีโอกาสเรื่องงาน
สูง
ใหม่
ใหม่ๆงานใหญ่ๆด้วยนะ
ๆค่ะค่ะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งงานเกี่ยวกับดาวพระศุกร์
ค่ะ
นะของสวยๆงามๆการสมาคม
ค่ะ
นะกับคนชั้นสูงก็ยังได้
ค่ะ
ได้ค่ะ
นะแล้วพระอังคารนี่มาส่งพระศุกร์
ค่ะ มาเสริม
ส่งที่ไหน
มาส่งที่สาชะ
แม่ราชา
เนี่ยนึกว่าส่งที่ขนส่ง <laughs> ครับนะมาส่งที่ภพสหชะ
ค่ะ
นะสหชะคือการสมาคม
ค่ะ
ค่ะ
นะก็ส่งให้พระศุกร์นี่เป็นไง
เด่นขึ้นดีขึ้น
เด่นขึ้นดีขึ้น
โดดเด่น
ปลอดโปร่งขึ้นประสบความสำเร็จ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ในตำนองเดียวกันก็อังคารตรงนั้นก็ต้องเบียดลัคนา
ค่ะ
เนี่ยพระอังคารอยู่ภพสาม
ที่สามค่ะ
นะฮะอาทิตย์อังคารพุธนั้นเป็นไง
สามลัก
เบียนลัก
สามลักษณ์เนี่ยเป็นสามแก่ลักษณ์เนี่ยย่อมทำให้เกิดความเดือดร้อนขึ้นมาด้วยไง
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ไอ้ตัวที่ทำให้เดือดร้อนคืออังคารนะ
ค่ะ
ใช่
นะฮะเพราะนั้นก็ระมัดระวังหน่อย
ค่ะ
ค่ะ
หน่อยเดียว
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 นะไม่ต้องมากนะฮะอังคารอยู่ตรงนี้แค่45วัน
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวก็ไปแล้ว
นะฮะ ตอนนี้ก็อยู่มาครึ่งหนึ่งแล้วนะเหลืออีกนะฮะไม่ถึงเดือน
ค่ะ เหลืออีกครึ่งหนึ่ง ค่ะ
ค่ะ
นะครับเดี๋ยวอังคารก็ย้ายราศีแล้ว
ค่ะ
นะครับ แต่เราจะมาพิจารณาต่อ
ค่ะ
นะครับดวงดาวที่จะพิจารณาคือดาวพฤหัสบดี
ค่ะ
นะพฤหัสบดีตอนนี้อยู่ราศี
ตุลค่ะ
อยู่ราศีตุลค่ะ
อยู่ราศีตุล
ค่ะ
นะตุลไว้เยอะเลย
ค่ะ
นะครับอยู่ราศีตุล
ค่ะ
นะและมีกำหนดอยู่ราศีตุลในช่วงนี้ถึงวันที่
ค่ะ
12 มีนาคมค่ะ
12 มีนานะฮะผมว่าอาจารย์วันแกคงเตรียมตัวไว้แล้วแน่เลยที่จะอธิบายพระพฤหัสเนี่ย
ค่ะ อ๋อค่ะ ค่ะ
นะเชิญฮะ
ค่ะค่ะข้อดาวพฤหัสบดีนะคะดาวพฤหัสบดีนี่เป็นประธานฝ่ายสุภเคราะห์เป็นดาวแห่งคุณธรรมศีลธรรมจริยธรรมดาวนักกฎหมายดาวนักวิชาการดาวนักบวชดาวครูนะคะแล้วก็เป็นดาวดีเป็นเทวดา เป็นเทพแห่งเทวดาทั้งหลายนะคะตรงนี้ใช้เวลาโคจรก็ราศีละ1ปีนะคะตรงนี้เป็นเจ้าเรือนสัจชะนะคะภพที่3และเจ้าเรือนวินาศหรือวินาศนะนะคะภพที่12โคจรมาสถิตที่ราศีสิงห์นะคะ ภพมรณะหรือภพที่8นะคะสัจชะตรงนี้ก็หมายถึงการติดต่อการสื่อสาร เพื่อนฝูงคนใกล้ชิดการสมาคมหรือการเดินทางระยะใกล้ๆนะคะตรงนี้ไม่ค้างคืนนะคะแล้วก็ยังหมายถึงพี่น้องที่เกิดท้องเดียวกันด้วยนะคะแล้วก็วินาศหรือวินาศนะภพที่12ตรงนี้นะคะวินาศก็แปลว่าความวิบัติหรือว่าการถูกทรยศหักหลังความอึดอัดใจความสุรุ่ยสุร่ายการปกปิดซ่อนเร้นหรือการอยู่เบื้องหลังตรงนี้นะคะเมื่อดาวพฤหัสโคจรมาสถิตที่ราศีตุลนะคะภพกัมมะตรงนี้กัมมะซึ่งหมายถึงตำแหน่งหน้าที่การงาน งานอดิเรกตรงนี้นะคะ ก็ทำให้ต้องมีความรับผิดชอบในหน้าที่การงานงานอดิเรกหรือความรับผิดชอบ ในเรื่องกิจการต่างๆตรงนี้มีความรับผิดชอบมากขึ้นนะคะฉะนั้นก็ทำให้ชาวราศีมังกรหรือผู้มีลัคนาราศีมังกรตรงนี้ก็อาจจะมีโอกาสเป็นตัวแทนของหน่วยงานหรือไปแสดงการ เป็นตัวแทนของหน่วยงานต่างๆนะคะตรงนี้ระยะนี้ก็อาจจะเพราะว่าตรงนี้พฤหัสบดีตรงนี้มาอยู่ตรงภพกรรมะตรงนี้ก็อาจจะมีความโดดเด่นเรื่องการงาน
ครับ
ตรงนี้ค่ะอาจารย์อาจจะ มีผลงาน
ครับ
ได้ไปแสดงผลงานในที่ต่างๆตรงนี้นะคะค่ะ
ดาวพฤหัสเนี่ยเป็นดาวครูใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
ดาวครูดาวความรู้ไง
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นพอดาวพฤหัสจรเข้ากรรมะ
ค่ะ
นะก็มีโอกาสได้ใช้ความรู้
ใช้ความรู้ค่ะ
ค่ะ
นะฮะในการปฏิบัติหน้าที่
หรือ ค่ะ
นะบางคน ชาติทั้งชาติไม่มีโอกาสได้เป็นครูเลย
ค่ะ
เนี่ยไม่มีโอกาสได้เป็นวิทยากร
ค่ะใช่พิธีกร
นะก็เลยมีโอกาสไง
ช่วงนี้ค่ะ
2 เดือนเนี่ย
ค่ะระยะนี้ก็อาจจะใฝ่ธรรมะได้ด้วยอาจารย์ตรงนี้เพราะว่าดาวพฤหัสตรงนี้เป็นเจ้าเรือนวินาศหรือวินาศนะภพที่12ตรงนี้เมื่อมาโคจรมาอยู่ภพกรรมะตรงนี้ก็บอกว่าอาจจะมีการใฝ่ธรรมะตรงนี้หรือมีโอกาสได้เป็นปริญญาหรืออาจจะมีโอกาสได้ไปศึกษาต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติก็ได้ตรงนี้เพราะวินาศก็คือการอยู่เบื้องหลังการค่ะตรงนี้
นะ ครับ เรื่องการศึกษาก็ดีด้วยนะ
การศึกษาค่ะตรงนี้
มีความรู้แปลกๆนะฮะ
ค่ะ ค่ะตรงนี้แปลกๆค่ะ
มีความรู้วินาศวินาศนะฮะติดมาด้วย
วินาศค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
นะครับเดี๋ยวเรามาพักสักครู่ฮะติดตามชมไปช่วงหน้าครับ